ต้องเล่าก่อนว่าด้วยความที่ว่าผมเกิดมาในครอบครัวของ อาจารย์คำมั่นอาจารย์เสเดือนพูดเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่แล้ว คือผมก็เกิดมาในครอบครัวคริสเตียน ซึ่งก็อยู่ในโบสถ์มาตั้งแต่เล็กยันโตเลย ใช่ครับ ก็มันเลยทำให้ ช่วงนั้นอ่ะ แรกๆคือผมก็ ไม่ได้กลายเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ต้องการความ รักหรือว่าโหยหาความอบอุ่น มากเท่ากับ คนข้างนอกที่แบบว่าไม่ได้มีความรักในพระเจ้าใช่ไหมครับ ผมก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ เอื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยเฉยชา ไม่มีความร้อนรนไม่กระตือรือร้นอะไรเลย คือพ่อกับแม่ พยายามให้ผมเป็นแบบอย่างให้เป็นแบบว่าให้มีความกระตือรือร้นรับรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ก็แต่ผมก็ นิ่งๆกลายเป็นนิ่งๆไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร แล้วก็ ในสมัยเด็กก็เจอหลายๆอย่างจน กลายว่าเป็นคนที่แบบว่า เย็นชาเฉยชาไม่รู้ร้อนรู้หนาว อะไรเลย และ ก็เมื่อโตเป็นวัยรุ่น ก็ได้อยู่กับกลุ่มสถาบันสถาบันกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนคายอะไรนี้ซึ่งในตอนนั้นก็แรกๆก็มีคนน้อยไม่ค่อยมีคนอะไรก็ เลยไม่ได้รับใช้อะไรเยอะแยะ พอมีคนเริ่มมากขึ้นแล้วมากขึ้น มากขึ้นก็ ทำให้แบบว่าหลายๆอย่างหลายๆคนก็ เข้ามามีเข้ามาก็แล้วก็มีออกไปเพราะว่า ตัวผมเองแล้วก็ ตัวผมที่เป็นพี่โตสุดเนี่ยคือก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีเลย เพราะว่าไม่ได้ อะไรดูแลเอาใจใจใส่กับใครเลย ก็ปล่อยปละละเลยจน คนเข้ามาแล้วก็หายไป นะ พอแล้วก็มี จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่ผมต้อง เริ่มตัดสินใจเพราะว่าเราโตขึ้นแล้วโตขึ้นคนมา เยอะขึ้นแล้วก็หายไปเยอะเหมือนกันคือเราก็เริ่มแบบ เออ คือผู้นำก็เริ่มใส่ภาระใจแล้วว่า เราต้องเป็นพี่เลี้ยงนะเราต้องเติบโตขึ้นนะตัดสินใจรับใช้ให้ได้แล้ว เพื่อที่ เราจะสามารถช่วยเหลือคนที่ ยังไม่โตได้ นั่นก็เลยทำให้เราเป็นจุดเปลี่ยนแล้วว่าเออเราต้องเริ่มตัดสินใจแล้ว เริ่มออกจากเซฟโซนออกจากโลกส่วนตัวแล้วมาร่วมรับใช้ อย่างเต็มที่กับกลุ่มกับพี่น้อง จนได้มาถึงทุกวันนี้ ก็มีลูกแกะไปปาไปเกือบสิบแล้ว ก็อยากจะหนุนใจว่าแค่พี่น้องตัดสินใจนะครับให้พระเจ้า ออกจาก ออกจากสิ่งโลกส่วนตัวของตัวเอง นะครับแล้วพระเจ้าจะใช้คุณอย่างแน่นอนยอมให้พระเจ้าใช้ พระเจ้าเรียกเราก็ตอบสนองทันทีเลย อย่าอย่าปล่อยให้พระเจ้าเรียกแล้วปล่อย ผัดวันประกันพรุ่ง นะฮะเพราะว่าพระเจ้า จะเทพระพรลงมากับผู้ที่ รับใช้และให้พระเจ้าก่อนแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
Amen. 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 Amen.